นี่นะครับผมประตูเรานะครับเป็นบานสไลด์บานเลื่อนนะครับ ตรงนี้
ครัวนะคะจะเป็นครัวฝรั่งนะคะ ซึ่งมีเคาน์เตอร์ครัวให้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใหญ่จริงๆค่ะ
เตียงนอนนี้ทั้งหมดกี่ฟุตครับ
ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ดูบรรยากาศนะคะนี่เลยนะคะ คือแบบว่าสวยงามมากๆนะคะ แล้วก็เอาแก้วไวน์มา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพบกับพี่ฝ้ายที่ปรึกษาเรื่องบ้านกันอีกแล้วนะคะ
ครับผมกับสองนะครับที่ปรึกษาเรื่องบ้านนะครับวันนี้เราจะพามาชม
บ้าน
หลังใหญ่ๆ 80 ตารางวาใหญ่จริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะพา
ไปดูกันเลย
เดินรอบดูรอบๆตัวบ้านกันนะครับมาเข้ามาดูกันเลย อันนี้จะเป็นสวนหน้าบ้านนะครับ ผมที่เขาจัดให้เรานะครับ
สวยนะคะ
หน้าบ้านตรงนี้ อาจจะกว้างประมาณ 2 เมตรได้เลยนะครับ นี่เลยตรงป้ายยืนก็กำแพงก็ <laughs> มีผนังสูงด้วย
ตรงนี้นั่งกินหมูกระทะได้นะคะทุกคน
ใช่ นั่งชิวได้เลย ด้านนี้นะครับผมประตูเรานะครับ เป็นบานสไลด์บานเลื่อนนะครับ ตรงนี้ใหญ่นะครับผมเปิดเข้าออกได้สบายๆเลยนะครับ ส่วนด้านนู้นก็จะมีคุณฝ้ายนะครับ
นี่นะคะอันนี้จะเป็นกระจกหักมุมนะคะ ซึ่งสามารถเปิดได้นะคะ เพราะว่าเป็นบานสไลด์นะคะ เป็นหน้าต่างที่แบบว่าใหญ่นะคะ หรือว่าจะเรียกประตูก็ได้นะคะ เป็นบานสไลด์นั่นเอง สามารถเปิดระบายอากาศได้นะคะ ด้านนอกก็สามารถเดินออกไปนั่งเล่นได้นะคะ เป็นระเบียงนะคะ
ใหญ่มากๆนะครับ
ใหญ่ค่ะ ดูเลยค่ะ built-in นะคะ
Built-in เราก็มีแถมให้คุณลูกค้านะครับผมซึ่ง built-in ตรงนี้ก็โอ้โหสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ นี่เลยมีชั้นวางของให้แบบนี้เลยนะครับ ผมมีให้แบบนี้ทุกหลังเลยนะครับ นี่เลยนะครับ จุดห้องนั่งเล่นห้องรับแขกนะครับ ผม นี่เลยโถงใหญ่ๆกว้างๆนะครับ ส่วนในโซนนู้นนะครับ นี่เลยอยากให้คุณฝ้ายรีวิวห้องครัวให้ดูนะครับ นี่เลย
นี่เลยค่ะ อันนี้จะเป็นในโซนของห้องครัวนะคะ จะเป็นครัวฝรั่งนะคะ ซึ่งมีเคาน์เตอร์ครัวให้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มี built-in ให้แบบนี้เลยนะคะ มีซิงค์ล้างจานหัวเตาแก๊ส แล้วก็ hood ดูดอากาศให้นะคะ ได้แบบนี้เลยนะคะ จะบอกให้ บอกเลยว่าหลังนี้ใหญ่มากๆเลยนะคะ พื้นที่ใช้สอยรอบบ้านก็คือ 177 ตารางเมตรเลยทีเดียวนะคะ ไปดูห้องนอนห้องที่ 1 กันเลยค่ะ
ตรงนี้จะมี2ห้องนะ แต่ว่าจะเป็นห้องนอนเล็กนะครับผมนี่ นี่เลยห้องนอนเล็กแต่ไม่เล็กเลยนะครับผมก็ถือว่าใหญ่โอเคเลยนะครับส่วนหน้าต่างตรงนี้ก็มีไว้เปิดรับแสงรับลมแบบนี้นะครับผมคือดีมากๆนะครับแล้วก็จะมีห้องตรงข้ามนี่นะครับผมพาไปดู นี่เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะครับนี่แต่ว่าห้องนี้จะเป็นห้อง master bedroom นะครับเป็นห้อง master bedroom เล็กนะครับ นี่เลยมีห้องน้ำในตัวนะครับผมสุขภัณฑ์นะครับติดให้เรียบร้อยนะครับกระเบื้องโทนดำนะครับนี่สุขภัณฑ์ อ่างล้างหน้ากระจกเงามีให้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องนอนใหญ่นะครับเดี๋ยวจะให้คุณฝ้ายนะครับผมพาเข้าดูห้องนอนใหญ่ในส่วนของตัวบ้านทุกมุมเลยนะครับ อันนี้ก่อนเข้าห้องนอนเราแวะตรงนี้ก่อน
ก่อนเข้าห้องนอนใหญ่เราจะเจอห้องน้ำรับแขกก่อนนะคะทุกคนที่เป็นห้องน้ำส่วนรวมนะคะ ซึ่งมี rain shower ให้ทุกห้องนะคะ ห้องน้ำของเรานะคะ สุขภัณฑ์นะคะ ใช้ของโมย่าพลัสนะคะ นี่นะคะ ข้อดีก็คือ ไม่ดังปั้งนะคะ ทุกคนมันจะ slow
ไม่ดังปะ
ค่อยๆลงนะคะ คือห้องน้ำก็จะมีจุด service ให้ทุกห้องนะคะ มีปลั๊กไฟให้นะคะ อันนี้จะเป็นห้องนอนห้องใหญ่นะคะ ทุกคนตามพี่ฝ้ายกับพี่สองเข้ามาเลยค่ะ
ใหญ่จริงไหม
ใหญ่จริงๆค่ะ
เตียงนอนนี้ทั้งหมดกี่ฟุตครับประมาณ 6 ฟุตได้เนาะ
6 ฟุตค่ะ ใช่ 6 ฟุต
นะครับแล้วก็มีพื้นที่เหลือๆตรงนี้นะครับนี่
ใช่ใช่
หน้าต่างเปิดรับลมนะครับ
หน้าต่าง ระบายอากาศรับแสงได้ดีนะคะ
ระบายอากาศรับแสงนะครับผม
กำแพงบ้านสูงนะคะ
ด้านหลังคือสูงมากๆนะครับ
ฝ้าจะเป็นฝ้าหลุมนะคะทุกคนนี่เลย
อันนี้คือมีที่นี่ที่เดียวเลยนะ
ใช่ใช่
ครับผมคือที่นี่เรามีให้
สุดยอดแล้วค่ะ
ทุกหลังเลยนะครับผมเดี๋ยวคุณไฟเข้าไปรีวิวห้องน้ำให้ดูว่าห้องน้ำใหญ่มากๆเลยนะครับโครงการนี้
ห้องน้ำก็จะสะท้อนแสงนิดนึงนะคะนี่เลยนะคะว้าว มันอลังการมากค่ะทุกคนนี่ อยากจะบอกว่านี่นะคะ เราก็ไปนอนแช่น้ำอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ดูบรรยากาศนะคะนี่เลยนะคะ คือแบบว่าสวยงามมากๆนะคะ แล้วก็เอาแก้วไวน์มา ตั้งตรงนี้นะคะ หรือจะเอา วิสกี้ขาวก็ได้นะคะทุกคน
วิสกี้ขาวก็คือเหล้าขาวนะครับผม
ใช่ ใช่ ก็คือแบบดีนะคะเนี่ยเลยเห็นไหมมีฟรี rain shower มีฝ้าหลุมมีปลั๊กไฟ service ให้ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นห้องน้ำที่ครบครันนะคะ บ้านหลังนี้ครบครันมากๆเลยนะคะ3นอน3น้ำนะคะ2ที่จอดรถนะคะ ไปต่อกันที่โซนซักล้างกันเลยค่ะทุกคน ไปค่ะ
นี่นะครับผม ด้านหลังบ้านของเราอันนี้ก็จะเป็นโซนซักล้างนะครับซึ่งตรงเนี้ยเขาจะปูกระเบื้องให้เราแบบเนี้ยนะครับเป็น step ลงไปนะครับตรงนี้เราสามารถ วางเครื่องซักผ้าหรือว่านั่งชิลนะครับด้านหลังบ้านปาร์ตี้หลังบ้านก็ได้นะตรงนี้นะครับผมด้านบนเขาก็ต่อเติมให้เราแบบนี้เลยนะครับด้านบน
ชิมได้ สวยค่ะ สวยงามมาก
นี่เลยนะ นี่ก็จะเป็นตัวบ้านทั้งหมดที่ผมพาเข้าไปดูนะครับ หากท่านใดที่อยากปรึกษาเรื่องยื่นกู้บ้านนะครับ หรือว่ายื่นเอกสารตรงนี้ปรึกษาวางแผนการซื้อกู้นะครับ ตรงนี้การยื่นกู้ กับแบงก์ธนาคารนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ผมก็ติดต่อพี่ฝ้ายนะครับ ผมและพี่สองเข้ามาได้เลยนะครับ ทางช่องทาง Facebook หรือว่า LINE นะครับ หรือติดต่อที่เบอร์โทร 0981186406 นะครับ พี่สองกับพี่ฝ้าย
หรือ จะเป็นเบอร์โทรพี่ฝ้ายนะคะ 0886290734 นะคะ
ครับผม
หรือ Facebook ศรีสุดาเขียวหนูนะคะ ถ้ามีอัปเดตเดี๋ยว ลงไว้อัปเดตให้นะคะ
ครับ โอเคครับผมวันนี้นะครับผมพวกเราก็ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ฝากไว้ด้วยนะคะ
คร
อยู่แม่น้ำคูซอัย 1นะคะ
บ ครับ
และวันถัดไปจะพาไปชมโครงการไหนฝากกด ไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ครับผมบ๊ายบายนะครับ